ผู้ให้ไม่เคยจน ผู้ขอไม่เคยรวย สีหเสนาบดีศิษย์คนสำคัญของนิครนาฏบุตร ศาสดาของศาสนาเชน สนทนาธรรมกับพระพุทธองค์เรื่องผลของการให้ ได้ข้อสรุปหลายประการดังนี้ เป็นที่รักของมนุษย์ สัญชาตญาณอย่างหนึ่งของมนุษย์คือความต้องการ เช่น ต้องการความสุข สำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวย ใครก็ตามที่สนองตอบความต้องการของมนุษย์ได้ คนนั้นจะมีความหมายในชีวิต เปรียบเทียบระหว่างผู้ให้กับคนเห็นแก่ตัว ผู้ให้สนองตอบความต้องการของมนุษย์ได้มากกว่า ผู้ให้จึงมีบุคลิกเป็นที่ต้องตาต้องใจมากกว่าคนเห็นแก่ตัว เขาจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม หวังผลการให้หรือไม่ก็ตาม ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนส่วนใหญ่ชอบคนให้มากกว่าคนเห็นแก่ตัว ได้พบคนดี ผู้ให้จึงเป็นที่รู้จักของคน มีคอนเน็กชันกับคนหลากหลาย โอกาสจึงเปิดกว้างให้ได้พบคนดี มีความรู้และคุณธรรม ส่วนคนเห็นแก่ตัวไม่เป็นที่รู้จักของคน มีคอนเน็กชันน้อย ถึงคนจะรู้จักก็ไม่คบค้าสมาคมด้วย คนจริงใจและคนดีไม่ต้องการคบหา ชื่อเสียงดี คนดีมีความรู้และคุณธรรมที่คบค้าสมาคมกับผู้ให้ จะพูดถึงเกียรติศักดิ์และเกียรติคุณผู้ให้ ชื่อเสียงด้านดีของผู้ให้ก็จะขจรกระจายไปอย่างอัตโนมัติและรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเงินเสียแรงโฆษณาตัวเอง เชื่อมั่นตัวเอง คนชื่อเสียงดีปรากฏตัวที่ไหนก็มีความมั่นใจและภูมิใจความดีของตัวเอง มีความอาจหาญและแกล้วกล้า กล้าคิด กล้าพูดและกล้าทำ เป็นผู้นำของหมู่คนได้ ข้อดีทั้งสี่ประการข้างต้น คือผลตอบแทนที่ผู้ให้จะได้รับในชาตินี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสแก่สีหเสนาบดีอีกว่า หากผู้ให้ล่วงลับโลกนี้ไป ก็จะไปสู่สุคติหรือเกิดในสวรรค์ ชาตินี้ก็สบาย ตายไปก็เป็นสุข ผลลัพธ์ของการให้ มองแง่ไหน ผู้ให้ก็ไม่มีทางจน ตรงข้ามกับคนเห็นแก่ตัว ไม่รู้จักพอ แสวงหาสิ่งตอบสนองความต้องการตัวเองร่ำไป ไม่เคยพบกับคำว่ารวย ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งสำนักสงฆ์ภูถ้ำ พระอัศวเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ